สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ เรามาป้อนผลไม้ยายแสงดาวกันนะคะ เป็นคะแนนนะคะของพี่ๆนะคะ ที่เติมเข้ามานะคะ หลังเราปิดไลฟ์ไปแล้วนะคะ เดี๋ยวแม่ควันจะมาไล่ป้อนให้เลยนะคะ เยอะมากๆเลยนะคะ ขอขอบคุณมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ หนึ่งตะกร้านะคะ จากธนาคารกรุงเทพนะคะ
หนึ่งตะกร้าครับ
แม่ควรไม่รู้ชื่อนะคะแม่ควรเช็คทีหลังนะคะ มาจากธนาคารกรุงเทพนะคะ เวลาสามทุ่มหนึ่งนาทีนะคะ แล้วก็ ตะกร้าที่สองค่ะ ธนาคารกรุงไทยค่ะ
ครับ
สามทุ่มสามนาที แล้วก็อีกสองตะกร้าค่ะ
สองตะกร้าครับ
ธนาคารกรุงไทยค่ะสามทุ่มสิบสองนาที แล้วก็หนึ่งตะกร้าค่ะ
หนึ่งตะกร้าครับ
พี่ยุวพรนะคะ แล้วก็หนึ่งตะกร้าค่ะ
หนึ่งตะกร้าครับ
พี่วรันพัฒน์จ้า แล้วก็ หนึ่งตะกร้านะคะ ธนาคารออมสินค่ะ
หนึ่งตะกร้าครับ
เวลา อ่าสามทุ่มสามสิบสี่นะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้านะคะธนาคารกสิกรไทยสามทุ่มสามสิบเจ็ดนะคะ
หนึ่งตะกร้า
สองตะกร้าค่ะ พี่นิช
ตะกร้า
พี่นิชนารานะคะ แล้วก็อีกสองตะกร้านะคะ จากธนาคารกรุงศรีอยุธยานะคะสี่ทุ่มสามสิบแปดนะคะ
ตะกร้า
แล้วก็อีกสองตะกร้านะคะ ธนาคารกรุงไทยสี่ทุ่มสี่สิบเอ็ดนะคะ แล้วก็ พี่โชติรสนะคะ บวกกับอของพี่อีกหนึ่งท่านนะคะ ธนาคารกสิกรไทยนะคะ อีกหนึ่งตะกร้าค่ะ
ครับ
แล้วก็หนึ่งตะกร้านะคะ จากธนาคารกสิกรนะคะห้าทุ่มสามสิบเก้านะคะ
ครับ
แล้วก็สองตะกร้าจ้า
สองตะกร้าครับ
พี่พันนิตานะคะ แล้วก็พี่สามท่านด้วยกันนะคะหนึ่งตะกร้านะคะ
ครับ
มีธนาคารกรุงเทพนะคะ ธนาคารกสิกรไทย แล้วก็พี่ปัทมาวันนะคะ แล้วก็ต่อเลยนะคะ อีกหนึ่งตะกร้านะคะ ธนาคารกรุงไทยนะคะตีหนึ่งสี่สิบนะคะ
ครับ
แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้าพี่ชลดาจ้า
ครับ
สองตะกร้านะคะ พี่ธนพี่ธนทัศน์นะคะ
ครับ
เต็มแล้วใช่ไหม <laughs> เออเออใส่อันนั้นก็ได้
ใส่แค่ขีดหนึ่งเลยตัว
เปลี่ยนกระมังก่อนนะคะ เต็มนะคะ อ่าใส่เข่งให้คุณยายนะคะ นี่นี่นะคะ เป็นคะแนนของของวันที่ เมื่อวานนะคะ วันที่สิบเจ็ดนะคะ แล้วก็รวมกับวันที่สิบแปดช่วงเช้าด้วยนะคะ แม่ควรมาป้อนให้เลยนะคะ ยังไม่หมดนะคะ ยังต่อนะคะ ต่ออีก อีกหนึ่งตะกร้านะคะ จากธนาคารกสิกรนะคะเก้าโมงสามสิบหกนะคะ
หนึ่งตะกร้าครับ
แล้วก็เป็นช่วงเช้าของวันที่สิบแปดนะคะสองตะกร้าของพี่มายุรีนะคะ
สองตะกร้าครับ
แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้าของธนาคารธกสนะคะสิบเอ็ดโมงสามสิบเจ็ดนะคะ แล้วก็สองตะกร้านะคะ
หนึ่งตะกร้าครับ
ของพี่สุกัญญานะคะ แล้วก็อีกหนึ่งตะกร้านะคะ ของธนาคารกรุงไทยนะคะ แล้วก็
การใช้
ไม่ควรนับผิดหรือเปล่าคะเอาแถมไปเลยจ้า
แถม
<laughs> โอเคค่ะ ไปป้อนคุณยายแสงดาวกันนะคะ นะคะ ก็เยอะมากๆเลยนะคะ บางท่านนะคะ โอนมาจากธนาอ่าโอนมาจากต่างธนาคารนะคะ เราก็ไม่รู้นะคะว่าคุณพี่ชื่ออะไรนะคะแม่ควรก็ไปเช็คดูนะคะ ก็จะรู้แต่ว่ามาจากธนาคารนั้นธนาคารนี้เวลาเท่านั้นเท่านี้นะคะแม่ควรก็มาไล่ป้อนให้แล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยนะคะ เต็มเข่งให้คุณยายพอดีเลยนะคะ คุณยายแสงดาวได้กินผลไม้หวานๆเลยนะคะ พี่ๆขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณที่เมตตาเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ เดี๋ยวแม่ควรก็จะเอาไปลงนะคะ ที่ช่อง YouTube นะคะ คะแนนของพี่ๆทุกๆท่านเลยนะคะ ฝากกดติดตามคลิปด้วยนะคะแม่ควรก็จะคอมเมนต์ชื่อไว้ด้วยนะคะ พี่ๆจะได้รู้นะคะ ว่าเป็นคะแนนของพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ขอบคุณนะคะ ที่เมตตาเติมคะแนนเข้ามาให้นะคะ ขอให้นะคะ พี่ๆมีความสุขมากๆนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะร่ำร่ำรวยรวยเลยนะคะ ร่ำรวยอยู่แล้วนะคะ ก็ขอให้ร่ำร่ำรวยรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปอีกนะคะ ให้ได้โชคได้ลาภก้อนใหญ่ๆตัวโตๆนะคะ ประสบความสำเร็จในชีวิตนะคะ หน้าที่การงานราบรื่นนะคะ ขอบคุณนะคะที่เมตตานะคะ เติมคะแนนแบ่งปันผลไม้ให้คุณยายแสงดาวของเราวันนี้นะคะ ฝากพี่ๆด้วยนะคะ กดไลค์ กดแชร์นะคะ กดติดตามคุณยายแสงดาวเราด้วยนะคะ ทั้งทาง YouTube นะคะ TikTok Facebook Fanpage เราก็มีนะคะ เรามีทุกช่องทางเลยนะคะ ชวนเพื่อน ชวนพี่ ชวนน้องนะคะ ชวนทุกๆคนเลยนะคะ มาร่วมเติมคะแนนกันได้นะคะ ช่วยช้างตกงานนะคะ ป้อนผลไม้คุณยายแสงดาวหนึ่งเชือกนะคะ แม่ควรก็จะนำรายได้นะคะ ไปจัดซื้อต้นสับปะรดนะคะ ให้คุณยายแสงดาวแล้วก็คุณยายจันดีนะคะ ช้างตกงานที่ภูเก็ตสองเชือกของเรานะคะอยู่กันต่างอำเภอนะคะ คนละอำเภอ ระยะทางห่างกัน สี่สิบ กิโลเมตรนะคะ ก็เลยทำให้คุณยายจันดีไม่สามารถมาไลฟ์ด้วยได้นะคะ ยายแสงดาวรับหน้าที่กินผลไม้เชือกเดียวเลยจ้า แม่ควานมาจัดป้อนให้เรียบร้อยแล้วนะคะ พี่ๆขาขอบคุณมากๆเลยนะคะ ยายแสงดาวกินคำใหญ่คำโตเลย ดูยายแสงดาวกินกันนะคะ
เก็บของ
คุณยายยังเหลืออีกเยอะเลย <laughs> เยอะมากนะคะ คะแนนของพี่ๆนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เนี่ยทิมมันเนาะ